สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ มาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ เมื่อเร็วๆ นี้ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มอบน้ำดื่มบรรจุขวดกองบัญชาการกองทัพไทย จำนวน 1,500 ขวด สนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาศรีนครินทร์ ซึ่งดำเนินการจัดการแข่งขันกรีฑานักเรียนและประชาชนอำเภอศรีนครินทร์ครั้งที่ 24 ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 13-14 กรกฎาคม 2566 อีกทั้งได้สนับสนุนกำลังพลในการจัดสถานที่เตรียมการแข่งขันกรีฑาดังกล่าวด้วย ณ โรงเรียนอนุบาลศรีนครินทร์ ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าว สุปริยา สุวรรณชื่น อ่าน